Well,
หลังจากที่เราฟื้นขึ้นมาในบ้านนะครับ ให้เราออกไปข้างนอก คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Dead Eye กันนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 เลเวลเนาะ
Mr. Marston, back in the land of the living.
ให้เรามาหาบอนนี่นะครับ
Figured it's about time I started paying back that $15.
แล้วก็ไปขึ้นขี่ม้า
Well, no time to waste. The horses are saddled up over here.
Go!
หลังจากที่ขี่ม้าชมเมืองในตอนกลางวันเสร็จนะครับ พอถึงตอนกลางคืนเนี่ยบอนนี่จะสอนเราใช้ Dead Eye นะครับ เงื่อนไขการใช้ Dead Eye Level 1 ก็คือหลอดสีแดงจะต้องเพียงพอในการใช้นะครับ และทีนี้ถ้าเราแตะที่หน้าจอนะ แตะตรงปุ่มเล็งนะมันจะมีกากบาทอยู่ข้างๆ ส่วนใครที่ใช้จอยนะครับ ลองกดอนาล็อกขวาจมลงไปดู Dead Eye Level 1 นะครับ ก็คือการหน่วงเวลายิง ผมไปตรงจุดที่มันมีให้เรายิงเยอะๆก่อน
Quick! They're going after the chickens!
นะตรงนี้มี 2 ตัวปุ๊บ กดหน่วงเวลานะครับ ทุกอย่างมันจะช้าลงแล้วเราสามารถยิง ได้
Good shooting, Mr. Marston!
จนกว่าหลอดสีแดงจะหมดนะครับ หรือปิดเล็ง ถ้าจะใช้ใหม่ก็กดเล็งใหม่นะครับ กดใช้ Dead Eye ใหม่แบบนี้
Let's go.
อันนี้คือ Dead Eye Level 1 นะครับวิธีการอัปเกรด Dead Eye เป็น Level 2 นะครับ ก็คือเราต้องเล่นตามภารกิจหลักก่อนเนาะ จบภารกิจที่ 2 ของ W นะครับ เราต้องพาคุณปู่เนี่ยไปขายน้ำวิเศษที่โม้ว่าจะทำให้ยิงปืนแม่นขึ้นนะครับ เราจะได้ยิงเขาวัวที่ติดอยู่ที่หน้าบ้าน จากนั้นจะใช้ Dead Eye Level 2 นะครับในการยิงหมวก
Go.
เงื่อนไขการใช้ Dead Eye Level 2 เนี่ยเราต้องผ่านภารกิจหลักนะครับภารกิจที่ 2 ของ W ก่อน มีหลอดสีแดงเพียงพอในการใช้นะครับ แล้วทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ กระสุนนะครับในแมกกาซีน ลูกโม่ของผมมี 6 นัดต่อแม็กนะครับ มันจะสามารถเล็งได้สูงสุด 6 เป้านะครับ ส่วนลูกซอง 7 นัดก็จะเล็งได้ 7 เป้านะครับ ทีนี้วิธีการใช้ Dead Eye Level 2 ไม่ต้องทำอะไรมากเลย กดใช้ Dead Eye นะครับ แล้วเอาเป้าไปชี้มันจะเล็งเองนะครับ เห็นกากบาทไหมอันนี้คือปืน 1 นัดนะครับเท่ากับ 1 นัด ถ้าครบ 7 นัดปุ๊บ มันก็จะยิงให้เลยนะครับ
Guess I'll make the gunman after all.
Irons made you trigger crazy.
หรือถ้าเราอยากยิงแค่ 2 นัด เราก็เล็งแค่ 2 นัดนะครับ 3 นัดก็ได้แล้วกดยิงเลย อันนี้คือ Dead Eye Level 2 นะครับ ส่วนการอัปเกรด Dead Eye เป็น Level 3 เนี่ย เราต้องข้ามฝั่งไปเม็กซิโกก่อนนะครับ เล่นตามภารกิจเนาะ หรือนั่งเรือนะครับ ข้ามฝั่งไปเม็กซิโก จากนั้นไปรับภารกิจ LR นะครับ เขาจะสอนเราใช้ Dead Eye Level 3 ในการยิงขวดนะครับ มันจะมีขวดตั้งอยู่ 3 ใบแล้วก็ยิงนกนะครับ เงื่อนไขการใช้ Dead Eye Level 3 นะครับ ก็คือ 1 ผ่านภารกิจก่อนนะครับ 2 หลอดแดงต้องเพียงพอนะครับ 3 จำนวนกระสุนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ Dead Eye Level 2 แต่ว่ามันมีเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ มันเป็นวิธีการใช้ที่อาจจะยุ่งยากหน่อย ถ้าเราแตะแล้วใช้ Dead Eye เล็งนะครับ ปกติ Level 2 แค่เราชี้มันจะล็อกให้ใช่ไหม แต่อันนี้นะครับ เราต้องแตะที่หน้าจอ คือมันสามารถล็อกจุดได้อะถ้าเป็น Level 2 เราลากขึ้นมาปุ๊บ มันก็ล็อกให้เลยใช่ไหมมันเหมือนมันจะแตะมั่วนิดนึงนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเราสามารถล็อกเองได้นะครับ โดยที่จะไม่ได้เปลืองกระสุนนะครับ แตะที่หัวชี้ที่หัวปุ๊บ แตะที่หน้าจอแบบนี้นะครับ อยากเล็งมือก็แตะที่มือแล้วแตะที่หน้าจอ เท้านะครับ เล็งเท้าแล้วก็แตะที่หน้าจอ แล้วก็ยิง มันก็จะยิงตรงจุดที่เราล็อกเองได้นะครับ ความแตกต่างก็คือเลเวล2เนี่ย แค่เราชี้นะครับ มันก็ล็อกให้เลยนะครับ ล็อกจุด มันโดนจุดไหนมันก็ล็อกจุดนั้นนะครับ ทั้งตัวเลยนะ แต่ว่าเลเวล3เนี่ยเราสามารถกำหนดจุดที่สามารถล็อกได้นะครับเลเวล2เนี่ยปุ๊บแค่เราชี้มันก็ล็อกให้แล้วใช่ไหมนะครับ แต่มันจะล็อกมั่วๆเราอาจจะเปลืองกระสุนหน่อยเลเวล3เราสามารถกำหนดจุดล็อกได้นะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะแล้วทีนี้นะครับ ถ้าใครที่ใช้เลเวล3แล้วมันแบบโหกดยากนะครับ อยากกลับไปใช้เลเวล2เหมือนเดิมอ่ะ ปล่อยให้มันเล็งเองก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเป็นเลเวล3แล้วนะ แต่ที่หน้าจอนะครับ แต่ที่แผนที่นะครับ1ครั้ง จากนั้นมาคำว่า option นะครับ ตรงนี้ข้างล่างมันจะมีให้เราใส่สูตรนะครับ มันจะมีสูตร Dead Eye ก็คือหลอด Dead Eye เนี่ยไม่มีวันหมดนะครับ ยิงหมดปุ๊บมันก็เด้งมาเต็มหลอดแล้วข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดมันจะมี Dead Eye Level 1นะครับ Level 2 แล้วก็ Level 3นะครับ เราสามารถใช้ Dead Eye Level 2 ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำภารกิจ W นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปยิงขวดแก้วเพื่อเป็น Level 3 เราสามารถเป็น Level 2 ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ใครที่เป็น Level 3 เนาะก็มาเปิดเป็น Level 2 ตัวเนี้ยมันก็จะกลับมาเป็น Level 2 ให้นะครับ ข้อเสียนิดนึงนะครับ ก็คือ Auto Save จะหายไป ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน Auto save จะหายไปนะครับ ทุกครั้งก่อนจะออกจากเกมนะครับ เราต้องกด save เองนะ save เองทุกครั้งนะครับ ถ้าใครที่จะใช้สูตรในการเล่นเนาะมันจะไม่มี auto save นะครับ ไม่มี checkpoint Dead Eye ของเราก็เป็นเลเวล2แล้วนะครับเนี่ยไม่ต้องไปแตะหน้าจอล็อกละ แค่ชี้อย่างเดียวมันก็ล็อกให้นะครับ แล้วดู Dead Eye นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดสูตรโกง Dead Eye เต็มหลอดนะกลับมาเต็มหลอดเหมือนเดิม อยากกลับเป็นเลเวล3ก็ไปตั้งเป็นเลเวล3นะครับ อันนี้เป็นเลเวล2ยิงได้เลยนะครับ ตามจำนวนกระสุนที่เรามี โอเค มันเปลืองกระสุนใช่ไหมนะครับ อยากล็อกเป้าเอง อยากให้มันโดนหัวโดนมือนะครับ เราก็แค่กลับมาปิด Dead Eye Level 2 แล้วปรับเป็น Level 3ผมมีกระสุน 7 นัดนะครับ อยากยิงครบ 7 นัดก็ล็อกให้ครบ 7 นัด มีคนหนึ่งที่ไม่ตาย อยากยิงแค่นัดเดียวนะครับ เอาที่หัวก็ได้หรือที่มือก็ได้แค่นัดเดียว แล้วก็ล็อกแค่นัดเดียวแล้วก็ยิงนะครับ ตอนนี้เราตั้งเป็นเลเวล2นะครับ เนี่ยก็ไม่ต้องไปกดล็อกเองละนะครับ สลับไปสลับมาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ลองใช้กันดูเนาะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราใช้สูตรเนี่ย auto save จะหายไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า
Whoa there! To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials.
Very convenient.